สู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนสิบสี่โมงกว่าๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อ่ามื้อนี้กะเอาฮานอย ลาวมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนคือเก่าหั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ นอยลาวเนาะค่ะ ของเซียนหญิงมื้อนี้เนาะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ เป็นยังไงโชคหมานบ่คะหนึ่งท่านแรกค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านแรกนะคะ มาคำในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่แอดมินไปธุระมาจากคำชะโนดเพิ่งมาฮอดบ้าน ค่ะ เพิ่งมาฮอดบ้านก็เลยเฝ้ามาเอาแนวทางตัวเลขฝากตอนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับน้อยเล่าวของเซียนหญิงมื้อนี้ โชคหมานกันบ่คะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนหญิงเมื่อวานนี่เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดน้อย โตเน้นชุดเน้นโตเน้นของเราเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เราให้สามเจ็ดโตเน้นค่ะ ค่ะ เข้าเจ็ดสามพิเศษล่างแล้วก็เข้าสามเจ็ดปกติบนเนาะค่ะ แล้วก็เข้าเลขรูดตัวที่เราเน้นเรารูดเน้นวิ่งรูดไปที่เจ็ดเนาะค่ะ สรุปแล้วเจ็ดเข้าทั้งหมดสี่นอยเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามของเซียนหญิงเมื่อวานนี่สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ อันนี้ ดี เอ็น เอ เก้าเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เข่าสามเจ็ดเจ็ดสามชุดเน้นของเราเข่าสามเจ็ดพิเศษล่าง เจ็ดสามพิเศษล่างพี่น้องแล้วก็สามเจ็ดปกติบนเนาะค่ะ วิ่งรูดเจ็ดเข้าทั้งสี่นอยเนาะอ่ะก็ดีใจกับผู้ที่โชคดีเด้อพี่น้อง สำหรับท่านใดตามเซียนหญิงเมื่อวานนี้ค่ะ ท่านใดโชคมานโชคดีคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายแอดมินค่ะพี่น้องค่ะ มาช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะมาช้าก็ดีก็ไม่มาละพี่น้องแอดมินว่ามันคำว่า สิบลงดอกยานพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีล่อเนาะค่ะแอดมินไป คำชะโนดไปมาหลายที่ค่ะ เมื่อวานบ่ได้ซื้อเสียดายมากเลยคนว่าคุณอะไรเนี่ยคุณ สมอะไรเนี่ย ค่ะสี่สิบสี่ท่านนะคะสวัสดีสี่สิบสี่ท่านค่ะ มื้อนี้มีลาวเนาะค่ะเนาะ ท่านใดเข้ามาก็ขอให้โชคมานมื้อนี้น้อยลาวเนาะค่ะ ขอให้โชคดี อยู่ดีมีแห้งกันสุขุมสุขคนบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาคำก็สุมือ ค่ะ สำหรับน้อยเล่าเนาะค่ะวันนี้วันที่เก้า เก้ามิถุนายนหกหกเนาะค่ะ ท่านใดอยู่ทางไหนก็ทักทายแอดมินนะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเวลาพี่น้องค่ะเวลาค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขาไปเบิ่งคลิปของทางช่องแหม่มพาโชคลงคลิปกับไปนั่นมีอยู่สองคลิปเนาะ สำหรับหวยรัฐบาลไทยแม่ชีลึกลับนั่นคนละคนกับแม่ชี คนละคนกับยายชีเด้อพี่น้องเด้อคนละคนคนละวัดค่ะ ค่ะซึ่งอ่าแม่ชีลึกลับที่แอดมินลงไปนั่นเป็นแม่ชีอยู่ทางอำเภอบันดุงเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งอ่าแอดมินเคยไปวัดนี้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วมีโอกาสมื้อนี้ก็เลยแวะเข้าไป สอบถาม แนวทางตัวเลขเพิ่นนิมิตได้มาตลอดเรื่อยๆว่าซั่นเสียดายแอดมินบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลย มีโอกาสเอาแนวทางตัวเลขมาฝากตอนเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ซึ่งเพิ่นนิมิตได้มาตลอดเรื่อยๆว่าซั่นค่ะ พิมพ์พัฒน์สวัสดีค่ะ ค่ะคนละคนละคนกับยายชีเด้อค่ะยายชีกับต่างหากแม่ชีลึกลับกับต่างหากคนละคนคนละวัดค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็สิเข้าใจว่าเป็นยายชีเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ กับ อ่าศิษย์ปู่ศิษย์หลวงปู่สวงนั่นกะแนวทางตัวเลขเพิ่นก็เข้ามาตลอดแอดมินก็เลยมีโอกาสก็เลยมาฝากตอนเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ บ่ได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าแนวทางตัวเลขมีตัวใดแน่สำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้มาเรื่อยๆ สวัสดีค่ะคุณแก้วใจ คุณแก้วใจโชคหมานบ่เนาะคุณแก้วใจเมื่อวานนี่สามเจ็ดเจ็ดสาม ค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดบ่ได้เข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งพี่น้องค่ะเพื่อจะเป็นแนวทางเพื่อเขาจะได้โชคได้ลาภไปนำเพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นได้มาตลอดเรื่อยๆว่าซั่นแอดมินก็ มีโอกาสก็เลยเอาไปฝากตอน เอฟ ซี ค่ะสำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะ ค่ะ สวัสดีเจ็ดสิบหกท่านนะคะ โอ้ย นั่งรถตากแอร์พี่น้อง นั่งรถตากแอร์กับปวดหัวแล้วบัดนี้ ค่ะ สวัสดีแปดสิบสามท่านค่ะ มื้อนี้วันที่เก้าอีก อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งหวยรัฐบาลไทยก็จะประกาศผลแล้วพี่น้องค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็พิจารณาลองเบิงสำหรับแนวทางตัวเลขของ แม่ชีลึกลับกับของปู่ศิษย์หลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งเป็น เอ่อเพิ่นเป็นศิษย์หลวงปู่สวงแอดมินเคยอ่าเข้าไปกราบไหว้เพิ่นเมื่อสี่ปีขึ้นหลังเนาะค่ะ มื้อนี้เดินทางไปทางคำชะโนดมีโอกาสก็เลยแวะกราบไหว้เพิ่น เพิ่นก็ได้ได้ให้แนวทางตัวเลขให้แอดมินมาฝากตอน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ พิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเพื่อตรงใจดลใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท่านใดคัดกระพานค่ะพี่น้องทางช่องกา เสนอไปเป็นแนวทางค่ะ สวัสดีแปดสิบแปดนะคะใจเย็นๆเด้อค่ะท่านใดเข้ามาแล้วก็ใจเย็นๆค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขหวยฮานอยลาววันนี้ของเซียนหญิงเนาะค่ะ ใจเย็นๆรอสักครู่นะคะ ค่ะเวลาพี่น้องค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเข้ามาเตรียมแคปเตรียมจดค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนหญิงฮานอยบวกลาววันนี้นะคะ เอฟ ซี เอฟ แอดมินมาคำ เอฟ ซี ก็หายไปหลายท่านเลยค่ะ ตอนนี้มีแปดสิบสองท่านค่ะแปดสิบเจ็ดท่านนะคะ รอสักครู่ค่ะเอา เตรียมจดค่ะ เก้ามิถุนายนหกหกเนาะค่ะเซียนหญิงฮานอยบวกลาว หกศูนย์สี่หนึ่งสองเก้าค่ะเป็นชุดเน้นเนาะค่ะ แปดสี่หกสามเก้าสี่ค่ะเป็นตัวรองเนาะค่ะวิ่งรูดไปที่สี่กับหกเน้นไปที่สี่ค่ะ รองหกนะคะสำหรับสายรูดสายวิ่งค่ะ บอกคุณแม่จดเด้อค่ะ สวัสดีเก้าสิบสามท่านค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอมารับชมรับฟังคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะทักทายกันเนาะค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะ เอา เอ็นมินจะอ่านอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เก้ามิถุนายนหกหกเซียนหญิงฮานอยบวกลาวหกศูนย์ สี่หนึ่งสองเก้า เป็นชุดเน้นนะคะ ตัวรองก็มีแปดสี่มีหกสามมีเก้าสี่ค่ะวิ่งลูดไปที่สี่กับหกเนาะค่ะ เน้นไปที่สี่รองหกค่ะสำหรับสายหลุดสายวิ่งเนาะค่ะ ไปได้ทั้งนอยทั้งลาวนะคะ ชัดเจนบ่คะ เอา จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านลงทุน น้อย หรือว่าเล่าวก็ขอให้โชคดีให้โชคหมานให้เฮงให้ปัง กันสุขูสุขคนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขรูดเลขวิ่งค่ะขอให้เข้า ซื้อน้อยใดก็ให้แตกบงปังเนาะค่ะเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ทางช่องกสิขอโตลาไปก่อนได้พี่น้องค่ะ มาหอดลูกบาทลูกค้าก็มาทำผมอบไอ้น้ำอยู่เนาะแอดมินก็จะได้ เข้าไปรับลูกค้าพี่น้องค่ะจังใดก็ขอให้โชคให้หมานให้เฮงหันปังกันสุขูสุขคนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ